TAR Sport ภูมิใจนำเสนอทำไมหน้ากากหวานจากไอดอลที่ทุกคนรักกลับกลายเป็นทุกคนเกลียดจากการที่หน้ากากหวานนั้นช่วยทุกคนเอาไว้ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ และไซตามะจะทำอย่างไรเมื่อได้เจอกับภัยพิบัติอย่างมนุษย์ประหลาดหน้ากากหวานตูมเดียวจอด หรือไม่ มาพูดคุยกันครับ และก่อนที่จะไปรับชมคลิปและพูดคุยกันถึงประเด็นนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเรามาเริ่มพูดคุยกันเลยครับ ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนในโลกของวันพันแมนนะ มังงะวันพันแมนมาจนถึงช่วงสุดท้ายของการต่อสู้ระหว่างหน้ากากหวานและโจ๊กเกอร์แล้วนะครับ ตอนนี้หน้ากากหวานทุ่มสุดตัวด้วยการกลายร่างเป็นมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับไม่น่าจะมังกรเลย เพราะโจ๊กเกอร์นั้นภัยพิบัติไปถึงระดับมังกรแล้ว และการต่อสู้ครั้งล่าสุดครับ การปลดปล่อยพลังของหน้ากากหวานนั้น มันทำให้หน้ากากหวานในตอนนี้ได้เปรียบโจ๊กเกอร์แล้วครับ พลังมากกว่า ความเร็วความแข็งแกร่งมากกว่า แต่ก็ยังไม่แน่นะครับ เพราะว่าโจ๊กเกอร์นั้นยังได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก และในตอนนี้คนกำลังสนใจในตัวของหน้ากากหวานที่กำลังกลายร่างแล้ว มันก็จะทำให้ตัวของโจ๊กเกอร์นั้นได้รับความสนใจยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน โจ๊กเกอร์มีโอกาสที่จะมีพลังมากกว่านี้ครับ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจะต้องทำอย่างไร หน้ากากหวานได้ปลดปล่อยพลังของตัวเองแล้ว สิ่งอื่นเลยครับ ก่อนที่จะไปคิดถึงผลกระทบที่ตามมาหน้ากากหวานจะต้องปิดบัญชีกับโจ๊กเกอร์ซะก่อนและอีกหนึ่งประเด็นครับไซตามะกำลังมา ตรงนี้น่ากลัวเหลือเกินครับไซตามะคือฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมน อันนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะ และไม่ใช่ตัวประกอบนะครับ ตัวนี้เป็นพระเอก การที่พระเอกมาแบบนี้หน้ากากหวานในร่างมนุษย์ประหลาดจะรอดหรือไม่ โอ้ น่าสนใจเหลือเกินครับ สถานการณ์น่าสวนสนุกนาริกิตอนนี้ก็หน้ากากหวานได้เปรียบแล้ว แต่เสียงผู้คนที่เคยเชียร์หน้ากากหวานนั้นมันกลับเปลี่ยนไป ตอนนี้ทุกคนกำลังกลัวหน้ากากหวานครับ ประเด็นที่พวกเราจะมาพูดคุยกันทำไมทุกคนถึงกลัวหน้ากากหวานกันล่ะ ทั้งๆที่ตัวของหน้ากากหวานเองเนี่ยช่วยพวกเขาอยู่ และหน้ากากหวานเองก็เป็นคนที่พวกเขานั้นชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ เป็นฮีโร่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของสมาคมฮีโร่ นั่นมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เหล่าฮีโร่คลาส A เนี่ยไม่สามารถขึ้นเป็นคลาส S ได้ เพราะว่าการจัดลำดับฮีโร่เนี่ยมันจะมาจากคะแนนนิยมนะฮะ แล้วก็คะแนนผลงานนะฮะตัวของหน้ากากหวานเนี่ยสมมติว่ามันมีคะแนนอยู่ 100 คะแนนเต็มฮะคลาส A อันดับ2เนี่ยดันมีแค่ 50 คะแนนครับ การที่จะเอาชนะหน้ากากหวานด้วยผลคะแนนเนี่ยหรือขึ้นไปเป็นที่ 1 แทนหน้ากากหวาน และก้าวไปสู่คลาส S ได้เนี่ยจะต้องมีคะแนนเกินหน้ากากหวานไปครับ ซึ่งมันทำยากมากๆเลย ดักทางฮีโร่คลาส A ที่ไม่ได้แข็งแกร่งพอนะฮะที่จะเป็นคลาส S อ่ะตรงนั้นข้ามไปก่อนนะ ถือว่าเป็นการอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนนั้นสงสัยว่าอ้าวมันข้ามไปยากขนาดนั้นเลยเหรอจากฮีโร่คลาส A ไปคลาส S ยากครับเพราะว่าคะแนนหน้ากากหวานนั้นสูงมากๆ โดยเฉพาะจากคะแนนนิยม คราวนี้มาพูดคุยกันถึงหน้ากากหวานกันต่อนะครับแมนวอกแวกนอกประเด็นไปหลายรอบหน้ากากหวานตอนนี้เนี่ยกลายร่างเป็นมนุษย์ประหลาดแล้วและอยู่ดีๆทำไมคนที่อยู่รอบตัวหน้ากากหวานที่เชียร์หน้ากากหวานอยู่เนี่ยทำไมไม่ชื่นชอบและแถมยังกลัวหน้ากากหวานอีกตรงนี้มันสมเหตุสมผลแล้วนะครับไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกพวกเราอย่าลืมนะครับว่าศัตรูอันดับหนึ่งของโลกวันพันแมนเนี่ยของมนุษย์เนี่ยนั่นก็คือพวกมนุษย์ประหลาดพวกสัตว์ประหลาดต่างๆพวกภัยพิบัติต่างๆครับอาจจะมาจากต่างโลกภัยพิบัติเหล่านี้ครับนั่นคือหายนะของมวลมนุษยชาติทั้งหมดเลยการที่หน้ากากหวานนั้นกลายเป็นหายนะคนก็จะต้องกลัวเป็นธรรมดาครับอาจจะลืมไปเลยว่าหน้ากากหวานนั้นเคยเป็นคนที่เคยช่วยเหลือพวกเขาก่อนหรือเคยเป็นฮีโร่มาก่อนแต่แค่รู้ว่าเป็นมนุษย์ประหลาดเท่านั้นแหละครับพวกเขาพร้อมที่จะกลัวทันทีไม่รู้ว่าหน้ากากหวานนั้นมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่ากลัวไว้ก่อนนั่นแหละครับคล้ายๆกับเราเคยไว้ใจใครบางคนแล้วมีคนบอกว่าไอ้เนี่ยเป็นโจรเราจะไม่ไว้ใจเขาอีกเลยครับทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาเลิกเป็นแล้วอะไรแบบนี้แต่ในโลกของวันพันแมนมันไม่ใช่แค่โจรนะครับมันเป็นมนุษย์ประหลาดที่พร้อมทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเองฮะมันน่ากลัวกว่านั้นมันเป็นอะไรที่ต้องมาเคลียร์กับความรู้สึกของคนในโลกของวันพันแมนครับโดยเฉพาะเจ้าหนูน้อยตะมุตะมินะฮะกลัวแบบสุดๆเลยกลัวมนุษย์ประหลาดนะจะไปโทษแฟนคลับหรือจะไปโทษผู้คนที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้นะครับถ้าหากจะกลัวหน้ากากหวานขึ้นมาเนี่ยแต่ความเป็นจริงมันก็ต้องโทษตั้งแต่ทีแรกแล้วอ่ะไล่ไม่ไปเนาะถ้ารับพับไปตั้งแต่ทีแรกหน้ากากหวานก็เคลียร์ได้ละอันนี้ก็ทำให้ตัวของหน้ากากหวานลำบากด้วยนะผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าในโลกของวันพันแมนคนที่เชียร์หน้ากากหวานอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เกลียดหน้ากากหวานทั้งหมดหรืออาจจะไม่ได้กลัวหน้ากากหวานทั้งหมดนะครับอาจจะไว้ใจหน้ากากหวานอยู่แต่ก็จะมีกลุ่มที่เปลี่ยนนะครับหรือว่ากลัวหน้ากากหวานแล้วในตอนนี้แบบชัดเจนน่าจะจำนวนมากเลยเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องมาดูในบทตอนต่อไปนะครับที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 22 ตุลานี้นะก็สัปดาห์หน้าเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบทจะเป็นอย่างไรแต่อีกอย่างหนึ่งที่กำลังเข้ามาครับหาหน้ากากหวานที่น่ากลัวยิ่งกว่าความเกลียดชังจากเหล่าแฟนคลับของหน้ากากหวานเองนั่นก็คือหายนะครั้งใหญ่ของมวลมนุษย์ประหลาดอย่างไซตามะ ไซตามะที่กำลังกระโดด <laughs> หยงหยงไปหาคิงนะครับเพื่อจะดวลกับคิงเพื่อจะชี้ชะตาของคิงเพื่อจะเอาชนะคิงให้ได้ 1,525 ครั้งนั้นมันต้องผ่านไปแพ้มาแล้วแต่ครั้งนี้จะชนะให้ได้เนี่ยก็มาเจอกับตัวของเจนอสนะครับระหว่างทางแล้วก็ได้เจอกับข่าวนะครับที่เป็นจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ที่ติดอยู่บนตึกนะฮะได้มีการรายงานข่าวว่ามีมนุษย์ประหลาดนั้นอาละวาดอยู่ที่สวนสนุกนาริงกิที่ไซตามะเพิ่งออกมานั่นแหละครับแล้วก็คนที่อยู่หน้าจอเนี่ยเป็นหน้ากากหวานที่กลายร่างเป็นมนุษย์ประหลาดแล้วครับไซตามะมองอยู่สักพักหนึ่งครับด้วยสีหน้าที่จริงจังและไซตามะก็กระโดดไปยังสวนสนุกนารินกิเพื่อจะไปปิดบัญชีครับ มันก็จะมีอยู่2คำถามครับว่าไซตามะนั้นจะไปปิดบัญชีอย่างไร ถ้าไปถึงแล้วเจอโจ๊กเกอร์แน่นอนไซตามะจะต้องจัดการกับโจ๊กเกอร์ให้จบๆไปแน่นอนครับแล้วก็ตัวของโจ๊กเกอร์ก็คงไม่มีโอกาสได้ฟื้นมาแล้วจากหมัดของไซตามะตูมถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ไซตามะก็ตามนะครับหากเป็นคิงที่รู้ข่าวแล้วคิงมาคิงก็จะสามารถจัดการด้วยเพียงแค่ใช้คิงเอนจินหรือใช้ Stand ของเขาในการจัดการเท่านั้น คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ถ้าคิงมานั้นคิงก็จะสามารถจัดการได้เช่นเดียวกัน อ่ะตัดจบคิงไปครับอันนี้ผมพูดแล้วนะครับมีคนบอกว่าจะ donate ให้ผมอะ มีคนจะ donate ให้นะครับเพราะพูดเรื่องคิงอะถึงแม้ว่าคลิปนี้จะไม่เกี่ยวกับคิงก็ตามอะพูดแล้วนะผมพูดแล้วกลับไปที่ตัวของไซตามะครับไซตามะน่าจะตัดจบโจ๊กเกอร์ได้ละแต่อีกคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์ประหลาดเหมือนกันไซตามะจะทำอย่างไรผมกำลังพูดถึงมนุษย์ประหลาดอย่างหน้ากากหวานนะครับซึ่งตอนนี้กลายเป็นมนุษย์ประหลาดและไม่สามารถกลับร่างเดิมได้ในตอนนี้ด้วยเมื่อไซตามะมาถึงไซตามะจะทำอย่างไรกับมนุษย์ประหลาดหน้ากากหวานนั่นล่ะครับหน้ากากหวานอาจจะจัดการโจ๊กเกอร์ไปได้แล้วก่อนที่ไซตามะจะมาถึงก็ได้นะแล้วเหลือหน้ากากหวานเพียงคนเดียวแน่นอนครับมันเป็นอะไรที่ยากลำบากเพราะตัวของไซตามะเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดได้ทันทีก็ตามนะครับตามที่ใจต้องการเพราะว่าหมัดเดียวจอดเพราะว่าเก่งเหลือเกินเก่งตัวบั๊กอะตัวบั๊กของเรื่องอะไม่ว่าใครจะเก่งอย่างไรไซตามะเก่งกว่าฮะ แล้วก็ต้องขอบอกไว้เลยว่าถ้าหากไซตามะจะตัดจบหน้ากากหวานร่างมนุษย์ประหลาดเนี่ยหมัดเดียวพออยู่แล้วฮะหมัดเดียวจบเลยต่อให้เป็นภัยพิบัติระดับมังกรบวกอะผมอวยแบบสุดๆเลยซึ่งมันเป็นการอวยที่จริงอะแต่ไซตามะก็ไม่ได้ทำร้ายมนุษย์ประหลาดพร่ำเพรื่อนะครับก่อนหน้านี้พวกเราก็จะได้เห็นว่าไซตามะเองก็ไม่ได้สนใจนะหากเจอมนุษย์ประหลาดที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อตัวเองไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนอื่นหรือไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีฮะไซตามะก็ไม่ได้ทำอะไรมองพวกมนุษย์ประหลาดนั้นเป็นเพื่อนร่วมโลกธรรมดาเลยฮะเพราะฉะนั้นยิ่งหน้ากากหวานเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นในตอนนั้นน่ะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนที่อยู่ในสวนสนุกครับเฮ้ยเนี่ยฮีโร่ตัวจริงคนอย่างไซตามะครับไม่มีทางที่จะทำอะไรหน้ากากหวานแน่นอนเผลอๆเนี่ยช่วยเลยครับไซตามะเห็นหน้าเออแบบนั้นน่ะพระเอกตัวจริงนะอีกอย่างหนึ่งหน้ากากหวานก็ดีกับไซตามะมากๆเขาคือเพื่อนไซตามะครับคนอย่างไซตามะนั้นช่วยเพื่อนอย่างแน่นอนเผลอๆเนี่ยมาให้กำลังใจมาชมด้วยซ้ำไปและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรในตอนต่อไปไซตามะมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหน้ากากหวานร่างมนุษย์ประหลาดจะเอาชนะโจ๊กเกอร์ได้หรือไม่หรือจะโดนเล่นงานสะบักสะบอมจนในที่สุดไซตามะมาช่วยโอ้บทมันเดายากเหลือเกินครับ และสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะและเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ bye bye ขอบคุณที่ฟังจนจบนะ มังงะก็เดือดอนิเมะก็ <laughs> สนุก